นี่คือฟันโอหนึ่งชิ้น แปดสิบ แคลอรี่ และนี่คือฟันโอ เก้าสิบเจ็ด ชิ้น เจ็ดพันเจ็ดร้อย แคลอรี่ ทุกคนรู้ไหมคะว่าถ้าเรากินทั้งหมดนี้มันจะเท่ากับน้ำหนัก หนึ่ง กิโลที่เพิ่มขึ้นมาในร่างกายของเรา ไม่ได้หมายความว่าถ้าเรากินหมดเราไปชั่งน้ำหนักน้ำหนักมันจะเด้งขึ้นทันทีนะคะ เพราะว่าน้ำหนักที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ไขมันค่ะ แต่มันคือคุณสมบัติของแป้งค่ะ แต่แป้งเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติในการอุ้มน้ำค่ะ ถ้าเกิดว่าเรากินแป้งเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีน้ำหนักน้ำที่เกิดขึ้น เวลาเราไปชั่งเนี่ยน้ำหนักเราก็จะเพิ่มขึ้นอัตโนมัติ หลายคนคิดว่ามันเป็นไขมัน แต่มันคือน้ำหนักน้ำนั่นเอง และรวมกับน้ำหนักของอาหารที่เราเพิ่งกินไปด้วย และการเพิ่มของไขมันจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการกินแค่หนึ่งมื้อนะคะ แต่มันเกิดจากการกินอาหารในปริมาณที่มากๆเป็นระยะเวลานานค่ะ ฉะนั้นถ้าหากว่าคุณอยากกินขนมจริงๆ กินได้นะคะ ให้หายอยาก ก็สำหรับใครนะคะที่อยากให้ดาวช่วยจัดการทานให้ ช่วยจัดการออกกำลังกายให้ด้วยให้เหมาะกับตัวของคุณนะคะ คอมเมนต์ว่าพรีเมียมเดี๋ยวดาวส่งรายละเอียดให้ค่ะ ถ้าคุณผ่านเกณฑ์เดี๋ยวดาวติดต่อไปนะคะ